ค่ะ เดี๋ยวจะพามา มาดูต้นเนอะมะยงชิดค่ะมะยงชิด เนี่ยเนี่ยค่ะกำลังสุกเห็นไหมคะเนี่ย อุ้ยละพื้นเลยนะเนี่ย ดูดิ นี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ย สุกแล้วลูกเนี้ย ลูกนี้เก็บแล้วกินได้เลยแต่ว่าต้องให้มันลืมต้นนิดนึงนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยค่ะ เห็นปะ นู่นแน่โอ้ อุ้ยอยู่กับพื้นเลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะ อุ้ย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 นี่นี่นี่อุ้ย มากเลยนี่ค่ะโอ้ยเน่าไปแล้วลูกนึงอุ้ยน่าเสียดาย เนี่ยค่ะเน่าไปแล้วลูกหนึ่งเนี่ยลูกนี้แต่แต่ลูกนี้ไม่เน่า โอ้นู่นนู่นข้างบนข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปีนนะคะเนี่ย เอาบันไดลิงมาแล้วเนี่ย นู่นเลยค่ะ นู่นเลยนะคะ โอ้ นั่นนั่นนั่นข้างบนมองเห็นไหมคะ โอ้โห เห็นเห็นแต่มันอยู่ไกลนะมันสูง นี่ก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะกล้องไม่นิ่งเห็นไหมคะ นั่นน่ะนั่นน่ะข้างบนดกเหมือนกันนะเนี่ย นั่นนะคะดกเหมือนกันดกเหมือนกัน นี่นี่ข้างล่างก็มี โอ้เดี๋ยวเข้าไปดู ไปดูดิว่าในนี้มันมีเยอะไหม อุ้ย พอสมควรนะคะเนี่ยพอสมควรพอสมควร มีเยอะอยู่ไม่ถึงกระดกมาก โอ้ย โอ้ยเงียนคอตั้งบ่าเลย โอ้ยเดี๋ยวปีนดีกว่า เราจะเดี๋ยวเราจะมาปีนกันนะคะทุกท่าน จะตกไหมเนี่ย เดี๋ยวจะมาปีนเก็บตรงนี้ดีกว่า ไอ้ยะ ลูกนี้ ยังไม่สุกยังไม่สุก มันอยู่พื้นเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยค่ะโอเคไหมเนี่ย อุ้ยใกล้สุกแล้ว พรุ่งนี้สุกแน่ๆลูกเนี้ย เนี่ยสุกพรุ่งนี้แน่ๆเลยแต่อันนี้ยังดิบอยู่เลย อันนี้ก็ยังดิบอยู่ นี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะลองปีนดูนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปีนไปบนนู้นกันเลยนะคะนู่นเลยค่ะนู่นเลยนะเดี๋ยวเราจะปีนเราจะใช้บันไดลิงนะคะปีนขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะคะ นู่นเลยลูกมันจะอยู่ข้างในนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราปีนก่อนแล้วตั้งกล้องไม่ได้นะคะทุกท่านเพราะว่า เพราะว่ามันใต้ใต้ตรงนี้มันจะวางกล้องไม่ได้นะคะเดี๋ยวปีนเสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะคะว่าจะได้สักกี่ลูกเนาะ ตรงนี้ก็จะมีลูกดิบๆนะคะทุกท่านเนี่ยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะดิบๆอยู่เลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะยังดิบๆอยู่เลยเนาะเนี่ย เนี่ยค่ะแต่ข้างบนนั้นสุกแล้วเนาะ สุกแล้วเดี๋ยวเราจะปีนกันนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมบันไดลิงก่อนนะคะทุกท่านเดี๋ยวไปเตรียมบันไดลิงก่อนดีกว่า แป๊บหนึ่งนะคะ เอาบันไดลิงมาก่อนดีกว่า อยู่ไหนเนาะ อันนี้ก็มีลูกหนึ่งตรงนี้ อุ้ย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็มีลูกหนึ่ง นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีลูกหนึ่งนี่เห็นไหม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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เห็นไหมสุกแล้ว สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวไปเอาบันไดลิงมาก่อนนะ บันไดลิงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปวางไว้ที่ใต้ต้นมะยงชิดนะคะ แล้วค่อยปีนขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างสูงนะคะทุกท่าน รอแป๊บหนึ่งนะคะ มือเก็บมาแล้วค่ะ มือเก็บมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะกำลังจะเก็บ กำลังจะเก็บนะคะ ส่วนคนที่ปีนข้างในก็ปีนไป ข้างนอกก็ปีนนะคะ อันนี้ต้องใช้บันไดลิงนะคะ ทุกท่าน นี่ นี่ แต่ลูกมันไม่ค่อยงามนะคะ ลูกไม่ค่อยงาม แต่มันก็อร่อยนะคะ อร่อย ค่ะ เก็บได้แล้วนะคะ แต่เก็บได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะมันยังไม่สุกนะคะ ได้แค่นี้เองเนาะ ได้แค่นี้เอง มันจะลูกไม่ค่อยงาม แต่มันก็ปลอดสารนะคะ อร่อยนะคะ แต่ต้องทิ้งไว้ลืมต้นสักหน่อยหนึ่งนะคะ สักวันสองวันแล้วค่อยกินนะ ถ้ากินเลยมันจะเปรี้ยวนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณน่าจะได้เกือบเกือบโลมั้งเนี่ย ก็แบ่งๆกันกินนะคะ เพราะว่ามัน ปีนี้ไม่ค่อยดกค่ะ ปกติจะได้ มันจะดกมากๆนะคะ ปีนี้ทำไมมันน้อยก็ไม่รู้นะคะ ตอนมันเป็นดอกอะฝนมันมาพอดีเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ดอกมันร่วงนะคะ ก็เลยไปเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกก็ไม่ค่อยใหญ่ค่ะ ปีที่แล้วนี่ลูกใหญ่มากแล้วก็ดกมาก ปีนี้จะได้แค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ